สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มไลค์อิโมจิชาวต่างชาตินะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกแบบนี้นะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับก็มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า เค เอ็ม เอ็ม คู่นะครับ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช นะครับ นี่นะครับ อ่าพอ search เข้ามานะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นตัวแรกนะครับอ่าถ้าใครไม่อยาก search นะครับ หรือขี้เกียจ search นะครับ ก็คลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อ่าพอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าพอกดเข้ามานะครับ ก็เจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งหกช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ อ่าพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ อ่าตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ kmm-th เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้เลือกใช้อีกเช่นเคยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้านบนนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ Facebook ด้านบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับ Facebook นะครับ ไลค์โพสต์อิโมจินะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้อิโมจิที่ก็ต้องการได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็น หัวใจให้ดูนะครับ ถูกใจโพสต์นะครับ Facebook นะครับ อิโมจินะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งกับทุกคนนะครับ หกสองสองแปด นะครับ ผม เดี๋ยวผมจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ และและอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้ไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่ทุกคนต้องการจะปั๊มไลค์อิโมจินะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะครับ ก็ให้ทุกคนดูนะครับ ให้คลิกที่เวลาตรงนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดโพสต์เป็นสาธารณะก่อนทำการสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ ถ้าไม่เปิดยอดก็จะไม่ขึ้นให้นะครับ อ่ะแล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยอิโมจินะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจำลองสักหนึ่งร้อยอิโมจิแล้วกันนะครับ ค่าบริการก็อยู่ที่แปดบาทเองนะครับ การแลกมากันหนึ่งร้อยไลค์ก็คุ้มมากๆเลยนะครับ อ่ะแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ะพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บก็จะมาแจ้งทุกกับทุกคนนะครับ จะขึ้นมาแจ้งเขียวๆแบบนี้นะครับ ว่าคำสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อ่ะมาดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันต่อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ อั่งเปาวอลเล็ตนะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารก็มีนะครับ ก็จะมีโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ แตกต่างกันไปนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ การเพื่อนๆเลื่อนดูด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะก็จะมีหลากหลายเลือกใช้เลยนะครับ นี่นะครับ มีเยอะมากนะครับ อ่ะหรือใครจะคลิกดูด้านในก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะมีคำอธิบายบอกอยู่นะครับ อ่ะพอคลิกที่ดวงตาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่าสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงกลางนะครับ แล้วส่งต่อให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้านะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ หรือว่ามีติดต่อแอดมินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ให้มาด้านขวาตรงนี้นะครับนี่ ก็จะมีติดต่อแอดมินแจ้งนะครับ ผ่านทางตั๋วแล้วก็ไลน์นะครับ ก็ใช้งานง่ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดไลค์เริ่มขึ้นยังนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดไลค์ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนนี้ยอดไลค์ขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ อย่างหลังจากที่ตัดไปนะครับ ไม่เกิน สี่ถึงห้า นาทีก็ขึ้นมาครบแล้วนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะปั๊มไลค์อิโมจิชาวต่างชาตินะครับ ยอดขึ้นไวราคาถูกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ